มีบางอย่างที่พวกเรานั้นไม่เข้าใจในวัยเด็ก แต่ถ้าเมื่อไหร่พวกเรานั้นเข้าใจสิ่งนั้นแล้ว แสดงว่าเรานั้นไม่ใช่เด็กอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
กี่โมงแล้ววะ เฮ้ย เวรแล้วแปดโมงแล้วโอ้เปิดโรงเรียนสายอีกแล้วเว้ยวันนี้
If I say it once, I'ma say it twice. Somebody gon' pay the price. Somebody better lose the hair. Somebody playing us for dead. Don't bring better hold my toes, better hold my soul if I'm off the coals. This mess can't make it up, but the way I play won't make it up. I know that we can do better. I know we better ever. I know that we can do better. We out here gon' hold our tongue.
เฮ้ยภูมาภูมา นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อครูแจ๊สนะครับ จะเป็นครูประจำวิชา ไอ เอส นะ วันนี้จะให้พวกเราทำงานกลุ่มอ้าวนาย นายไม่มีกลุ่มเหรอ
ไม่ครับ
ไม่มี อ้าว เดี๋ยว เอานักเรียน ใครยังไม่มีกลุ่มบ้าง ยกมือครับ อ่า นี่ไง เห็นไหม ห้าคนพอดี อ่าห้าคนที่ยกมือครับ ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้น อ่า ยืนครับ ยืน ยืน อ่า อยู่ด้วยกันมา อ่า ก็ห้าคนก็ทำงานด้วยกันนะ เดี๋ยวคุณจะไปบอกว่าต้องทำอะไร เอานายทำรู้จักกัน จะให้นักเรียนเขียนว่าอนาคตเนี้ยเราฝันว่าจะเป็นอะไรนะครับ
ทำไมเธอถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์
ก็ชอบเที่ยวมั้ง
อ๋อ แล้วนายล่ะ ทำไมถึงอยากเป็นสตรีมเมอร์
ชอบเล่นเกมอ่ะ เลยอยากได้รายได้จากเกม
แล้วเองอ่ะทำไมถึงอยากเป็นเกมเมอร์
อ๋อเราชอบเล่นเกม
ชอบเล่นเกม ทำไมนายถึงอยากเป็นผู้กำกับล่ะ
ก็ชอบดูหนังอะ
อ๋อ ไอ้ปานเอาจริงเหรอวะ
โอ้ยเกินไป
แจน
ฮะ
แจนอยากเป็นอะไรวะไม่ไม่เห็นฉันเลย
อ๋อ อยากเป็นนายกวะ
นายกนายก
เฮ้ย
เฮ้ยต้องเนียนนะถ้าจะโกงอ่ะ
โอ้ยใครเป็นวะ ล้อเล่น เอาอ๋อเอออยากเป็นผู้
เฮ้ยแมนเขารับสมัครแข่งขัน อาร์ โอ วี ช่วงนี้ ห้าถึงเจ็ด ตุลาเราไปกันไหม
เฮ้ยน่าสนว่ะ
น่าสนน่าสนเอาดิ
เงินรางวัลถึงสองล้านเลยนะ
ถ้าเราชนะคงดีอ่ะ
เงินโคตรเยอะ
ฉันคิดว่านะ ถ้าเราจะแข่งกันจริงๆอ่ะ ทีมเราต้องมีตำแหน่งครบห้าคนก่อน แล้วแต่ละคนเนี่ยเล่นอะไรกันบ้าง
เราเล่น carry เล่นเราเล่น carry ก่อน
ฉันคิดว่าเรายังขาดอยู่คนหนึ่งว่ะ
ใคร ฮะ คุณนี่เอา
บันเทิงแล้วงานนี้ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขัน อาร์ โอ วี Road to Pro League สองพันสิบเก้า ทีมเต็งแชมป์อย่าง เอ็ม ซี บี ชักวาวพบกับทีมหน้าใหม่ไฟแรงในกลุ่มนี้นั่นก็คือ เอส ที อี แอล ดอท เอ ซี พี แล้วรอบชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แล้วจังหวะนี้ครับทีม เอส ที อี แอล ดอท เอ ซี พี เริ่มมาโซนด้านล่างแล้วครับ แล้ววิสเปิดเปิดใส่ยิงใส่ยิงใส่อีกนิดอีกนิดยังไงเก็บโดยวิสอีกแล้วครับท่าน อินดิสในเกมนี้โดดเด่นมากครับวิ่งไปทั่ว map และเปิด map ให้เพื่อนทำเกมได้ดีมากครับ แล้วด้านล่างครับ เอส ที อี แอล ดอท เอ ซี พี ดูเหมือนว่าจะจบบ้านทันทีครับ แล้วมีหน้ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับทีม เอ็ม ซี บี ชักวาวครับแล้ว เอส ที อี แอล ดอท เอ ซี พี เข้าไปตีบ้านตีบ้านแล้วแชมเปี้ยนให้กับทัวร์นาเมนต์นี้นั้นก็คือ เอส ที อี แอล ดอท เอ ซี พี แล้วพวกเขาก็ทำได้ครับโค่นทีมเต็งแชมป์อย่าง เอ็ม ซี บี ชักวาวได้อย่างอยู่หมัด นี่ก็คือโฉมหน้าทีมตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าแข่งขัน อาร์ โอ วี Pro League ซีซั่นสี่ ผมจะนับหนึ่งถึงสามให้ทีม เอส ที แอล ชูถ้วยขึ้นมาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ชูถ้วยขึ้นมาเลยครับ ห้าปีต่อมา
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแนนเนาะ
ผมคิดว่า
วันนี้แนนอยู่ที่
โลกในอนาคต
เดิมนะคะที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ แล้วก็ขอบ
ตอนนี้คนดูขึ้น สี่พัน แล้วนะครับ
เป็นโลกของความหลากหลาย
มา สู้ สู้
เป็นโลกของการเชื่อมโยงความคิด
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ใช่ใช่เราไม่ได้เจอกันนาน
แต่ถ้าคนรุ่นใหม่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์รอบตัว
สุดท้ายนี้นะครับ
และสามารถมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผมเชื่อมั่นว่าปัญญาก็จะงอกงามต่อไป โดยที่ไม่มีสิ้นสุดครับ